จ้าเรากำลังติดซันยองกันอยู่นะคะซันยองอะไรนะพี่หนูลืมละชื่อมันยาว รุ่นอะไรนะ
มันลงไอ้
S อะไร ใส่สี่ตัวค่ะรถมันมีอินเตอร์หน้านะคะ
เอส วี สองเจ็ดศูนย์
เอส วี สองเจ็ดศูนย์นะคะใส่ได้สี่ตัวเพราะรถมันมีอินเตอร์นะคะรถนี้เป็นรถเครื่องเดียวกับพวกรถเบนซ์นะคะนะคะใส่ได้สี่ตัวหน้าเครื่องนะคะกับ P-SAVE นะคะตัวละหกร้อยบาทนะคะ ก็มีลูกค้าเคยใส่แล้วแล้วก็พี่เขาเคยดูคลิปคันนี้แล้วนะคะว่าเออติดไปแล้วมีฟังผงฟังผลในคลิปนะคะอ่ะก็ใส่เข้าไปแล้วนะคะตรงนี้ตรงท่อยางกรองนะคะเป็นตัวใหญ่นะคะรหัสแม็ก แล้วก็ตรงขาอินเตอร์นะคะอันนี้ขาอินเตอร์ อินเตอร์เข้านะคะเนี่ยใส่เข้าไปแล้ว แค่บีบสวมเข้าไปค่ะนะคะพี่เห็นแล้วเนอะมันก็สวมลงไปเองเนาะแล้วมันก็จะล็อกพอดีนะคะนะคะ
ใช่ ลงล็อกพอดี
ใช่แล้วก็เดี๋ยวสวมท่อยางกลับนะคะรัดแคมนะคะนี่ตัวที่สองตัวที่สามก็จะเป็นอินเตอร์ขาออกค่ะนะคะท่อเนี้ยค่ะท่อยางออกเนี่ยสวมเข้าไปแล้วนะคะเขาจะมีรหัสบอกหมดค่ะมีคลิปวิดีโอการสอนการใส่นะคะอันนี้ก็ตัวเข้าลิ้นเร่งค่ะเนี่ยค่ะใส่สี่ตัวแค่นี้เองตัวหกร้อยบาทจำนวนตัวการใส่มันก็ต่างกันตามทรงเครื่องนะคะอย่างกับรุ่นนี้ก็ใส่ได้สี่ตัวนะคะเต็ม steam ของเขาทั้งชุดหน้านะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเร่ง warm เครื่องไล่ควันค่ะแล้วก็เดี๋ยว test ขับใช้ได้เลยนะคะรถเราจะหายอืดหายตื้อนะคะพี่ก็ควันดำเยอะเดี๋ยวก็จะ warm เครื่องนะคะ
ใช่
อ่าให้เครื่องหายควันดำนะคะหายสั่นนะคะ
ออกตัวลำโพงด้วยติดล้อนะ
อ่าเขาบอกว่าถอยอะไม่ไปเลยเดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่างประกอบกลับค่ะแค่นี้เองเราก็ซื้อไปใส่เองได้
ที่ไปกับหลวงพ่อก็เป็นเนินไหลลง
นะ <laughs> ต้องกด
ไหลลง
อ่านี่คันนี้ซันยองนะคะเครื่องเดียวกับเบนซ์นะคะ ติดหน้าเครื่องสี่ตัวค่ะเพราะรถมีอินเตอร์คูลเลอร์นะคะเครื่องเดียวกับเบนซ์ ปกติก็บอกว่าตีนต้นตีนปลายอืดนะคะ แล้วควันดำด้วย อ่าตอนนี้เรากำลังเร่ง warm เครื่องไล่ควันค่ะกับ P-SAVE นะคะ ใส่ไปสี่ตัวรุ่นนี้ อ่าจำนวนตัวการใส่ต่างกันตามทรงเครื่องนะคะรถคันนี้มีอินเตอร์ อินเตอร์ก็จะใส่ได้มากตัวเพราะข้อต่อมันเยอะ นะคะอันนี้กำลัง warm เครื่องอยู่ เอส วี สองเจ็ดศูนย์นะคะ อ่าตอนนี้กำลัง warm อยู่ทำเองได้ค่ะทุกอย่าง อ่าลูกที่หนึ่งออกไปแล้วนะคะ ขับมาเหมือนควันมันไหล เนี่ยเดี๋ยวเราติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ย warm เครื่องไล่ควันแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะคันเร่งจะเบาหายอืดไม่ไหลละ อ่ะพี่ลองแตะดูค่ะ ลองแบบว่ายังไม่ต้องแตะคันเร่งนะ ลองเข้าตัว D ตัว R ยังไม่แตะคันเร่งดู ดูการไหลดู เบรกแตะบางๆก็เบรกแล้วค่ะนะลอง control พวงมาลัยซ้ายขวาดู ติดเสร็จแล้วลอง test เลยค่ะ คนเหยียบใช้ทุกวันต้องรู้ค่ะความต่าง เนี่ยต่อเปลี่ยนไส้กรอง
เกียร์ถอยที่สบายเลย
อ่ะเบาแล้วนะ
นะเกียร์ถอยได้เบามาก
เมื่อก่อนที่บอกต้องกดเยอะไม่ไหล
ไม่แต่คันเร่งเลยเมื่อกี้ถอย
ดูน้ำหนักรถเลยปกติรถเป็นหนักนะเหล็กหนา
นะ
อ่ะเบาแล้วอ่ะลองกดเพิ่มดู ลองเดินหน้ากดเพิ่มคันเร่งดูเหมือนเอาละเอาจากซอยอ่ะ อ่ะ test เลย เพราะมันเห็นความต่างทันทีนะคะ อันนี้ใส่ทั้งสี่ตัว เหมือนพวกรถวีโก้ฟอร์จูเนอร์ฟอร์ดเรนจงเรนเจอร์เลยนะ เพราะรถมีอินเตอร์นะคะค่ะไหลเลยเนี่ยให้ลองกดเพิ่มแล้วเปิดคันเร่ง
ไหลไหลเร็วมาก
อ่ะ
ไหลเร็วมากเดี๋ยวหลังไหลเร็ว
เขาเรียกภาษาชาวบ้านติดตีนแล้วใช่ไหม หลังติดเบาะ
ใช่ใช่
อ่ะ มันเหินแล้วเนาะ
เนี่ยไหลเลยไม่แต่เล่นเลยเมื่อกี้
อ่ะ พอแตะเพิ่มมันไปตามเท้ากดเลย
ธรรมดาขับทุกวันจะรู้ไง
ได้แล้วทีเนี้ยติดไฟแดงอ่ะ พี่กดอีกเดียวรถไหลแล้วนะ ทีเนี้ยพี่จะเบรกบ่อยกว่าเดิม
นี่ดูเกียร์หลังรู้เลย
อ่ะ ต่างเลย
ฮะ พุ่งเลย
อ่ะ เมื่อก่อน
เหมือนเดินหน้าเลยอ่ะ
ได้ เมื่อก่อนอืดกดไม่ไป
แล้วก็กดมาเป็นครั้งเลยก็ไหลเลย
อ่ะ ดีแล้วนะไปบอกเพื่อนๆได้เลยว่าเฮ้ย จริงว่ะ
เออไปให้มันดูอ่ะเดี๋ยว
อ่า ตอนแรกเพื่อนไม่เชื่อ
เดี๋ยวใครดูที่วัดเลย โอเคนะครับ
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ